งามเนาะบาดเนาะ
งามคักครับ นะ เป็นหมู่เลย
น่าเก็บแน่
เอาทางไหนบาดก่อน
เอาละเก็บเลย
เก็บมาเลย
งามเพิ่นออกแท้ๆนี่หลายแห่ง
ส่งขึ้นมาเลย
อันนี้ก็
เอาถึงบ่
เตะได้บาด
แต่ว่าวิธีล้างบ่ให้เพิ่นดอกเพิ่นแตกนี่
ผัดแล้วสุดยอดแท้เนาะ
ผัดข้าวเจ้าเนาะ
ผัดข้าวเจ้า
ผัดแต่กินกับข้าวเจ้า
เออก็ว่ามัน
เอ้ย เก็บไปดิ โอ้ แห้ง
มันเลยแห้งแล้ว
เอาหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
มาพ้อกันในคลิปพิเศษเนาะ
แม่นครับ
คลิปนี้เป็นคลิปเก็บเห็ดมันปูล้วนๆนะจ๊ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจังไปรับชมเนาะว่าเฮาหมานเห็ดมันปูหน่อยหลายปานใดเนาะจ๊ะ
แม่นครับ
เฮาก็สิแยกเป็นคลิปเห็ดมันปูต่างหากเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เพราะเพิ่นหลายเติบอยู่จ้ะ คันสิรวมกันเลยก็สิ
น่าโพดเนาะ
น่าโพด โอ้ย ยังมารบกวนอยู่เด้อจ้ะ
เพราะว่าได้เวลาเพิ่นน่ะเนาะ เวลาเพิ่นฮ้องก็ฮ้อง ตามนาฬิกาปลุก เปิดนี่เรียงกันเลย ตัวเที่ยวมาหน่อยเลยกัน
อะไร บอก
คนมาหน่อย โอ้ย แห่งห้องมาไก่บ้าน
มันบินเข้ามาเลยบ่
ถ่ายคลิปอยู่
อู้ ผมดาว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทางนี้ไก่นี่ใช่ไหมขึ้น
นี่บ่
แม่นที่อยู่ไก่ ใส่ไก่ไปต่อ ค่อยๆ ค่อย
อุ้ย
กำลังอวยไปให้จังหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าสั่น
มันยังจุ่มเข้ามาเลย นี่เป็นเห็ดไก่
อันนั้นคือมันมาอยู่ทางขวา
มันเลยไป เอาดอกกันก่อน
เป็นหอมดิ นี่ดอกไม้จ้ะ ดอกไม้จะออกมา
ผัดกระแซ่บแกงกระแซ่บครับ
ผัดแล้วสุดยอดเลยเนาะ
ผัดข้าวเจ้าเนาะ
ผัดข้าวเจ้า
ผัดต้องกินกับข้าวเจ้า
เราว่ามันสุดที่สิว่ารัดเอาไว้ที่ผัดข้าวเจ้าเห็นบ่ เอาอิหยังกันรัดเอาไว้เจ้า
มาลองฟังก่อน
เก็บใส่ถุงเด้อจ้ะ
ครับ
ตาเขาหล่นบ่จ้ะ
เต็มโพนไปเลยเนาะ ยังเลี้ยงเลยครับ
แต่ว่าคันสิเปิดเลยก็สิเสียเวลาเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนะมึงโอ้ยยังบ่กัด
ยังกิน เอาเปิดเก็บไปนั่งเรื่อยครับ
เปิดไปนำเก็บไปนำเลยจ้ะ นี่โอ้ย
เห็นแต่หัวคนเป็นเลี้ยงไปครับ เนี่ยแต่ขา
แล้วก็มาลุมดูกันด้วย
จับมือกัน เอาไปตองเพื่อนครับ นี่ มันเหลืองไปเลย นี่จะเห็ด ไปดู
เนี่ย แต่ว่า
พอละในห้องโดนหลาย
ในห้องนี่ บอกพ่อให้สตาร์ทเครื่องผมเลย ไม่ไหนล่ะ
นั่นนะ
อ้า โอ้ย ที่ต้องพูดเนี่ย มันเรื่องเลย
โอ้ แห้ง
มันเลยแห้งแล้วมันไปตำเอง ก็ต้องยับไปไกลเลย
บ่มีดอกพุ่นว่ะ
ห้องนี้ได้กับบนนี้ไปดอกคุณเอาบ่
ถอยซะพุ่นนะ งานเงียบเนาะทางนี้
มานี่เบิ่ง อ้าวมิดแล้ว
เบิดเวลาเพิ่นแล้ว ได้เวลาเด้ถ้าบ่ได้เวลาเพิ่นก็บ่ฮ้องเนาะ ซ้ายอัน
เห็นเนาะ
ออกของมันเนี่ย
เนี่ย ดอกนี้
ของ
นี่
จักยังหยังบุญ
มันบ่ดอก มันก็เสียดอก
สาม
โอ้ยหอมบ่คูณ
บ่ออกคน เก่งหัวเพิ่นเลย
มาพี่ก่อน ขาบนนี้ เป็นจังได๋ก็เอิ้นหยังอยากสีกเหลวเนาะ
แม่นครับ
ยิบก็ถือ เอ้ยฉีกเลยนะ
เพิ่นสิเป็นเส้นเนาะขาเพิ่น
แม่น มันนี้ก็ตัดออกที่ยาวนี่เนาะ มันเป็นอะไร
ไม่ตองเพิ่นปกไว้มันบ่ถืออากาศเนาะ
ตัดทิ้งเอาแต่ดอกเพิ่น เอาได้ได้จังเอาจ้ะ งามเนาะบานเนาะ
งามคักครับ นะ เป็นหมู่เลย
น่าเก็บแน่
เอาทางไหนบาทก่อน
เอาละเก็บเลย
เก็บมาเลย
เนี่ยเพิ่นออกแท้ๆนี่หลายแห่งเด้อแต่อยู่ผู้บกนี่เนาะ
นี่ครับ
ถ้าเราจะไปพัดใส่ กุ้งให้ลูกกิน
แดดกระซองนี่
ใส่น้ำมันหอยใส่กุ้งเนาะ
นี่ครับ
หน่อแห้งก็ไว้ก่อน
เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่
นี่หลายเฮ็ดจังสิออกดี ฝนตกแน่แดดแน่เอาแน่โอ้ยเหี่ยนละบาด
ส้มเลย
สู้ไปแล้ว
ส้มขึ้นมาเลย
อันนี้ก่อน
เอาถึงบ่
เตะได้บาด
แต่ว่า วิธีล้างบ่ให้เพิ่นดอกเพิ่นแตกนี่เฮาต้มน้ำมันร้อนเอาลงแป๊บเดียวเลยครับแล้วจึงเอาขึ้นมาล้างเนาะ
บ่แล้ว คันจุ่มๆน่ะถ้าลองล้างสุดเลยเพราะว่าเฮาสิผัดจังสิแซ่บ
เพราะว่าดอกเพิ่นกรอบแห้งดิ
เพราะว่าถ้าน้องยังล้างได้อยู่ ไป แล้วก็จำนวนหลายๆต้มน้ำร้อนลวกเนาะ
นี่ครับ
บ่ให้ดอกมันอ่อนนิดนึงเขาเอาขึ้นมาล้างสิบ่แตกจักหน่อยเลยล่ะจ้ะ
พอสะดุ้งน้ำนะ
แม่นเกล็ดเพิ่นก็สิอยู่แบบบ่แตกเลยนะมันนะ
นี่ครับ
ดอกสวยเหมือนเดิม ไปอันนี้เรียกก็เมื่อแล้วนะบัดเนาะ
แม่นครับ
เมื่อแล้วจ้ะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานเอาอยู่รถเนาะ
แม่นประมาณเฮาเหมือนสุด
อลังการคือเก่า
เอาอยู่บ่โดน
เอาละ
นี่จ้ะผลงานมื้อนี้ของเฮาเนาะ
ครับ ผลงานร่วมเฮามื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าคลิปนี้เฮาสิมีแต่ เก็บเห็ดมันปูอย่างเดียวนะบ่าวเนาะนี่จ้ะ
แม่นครับเห็ดมันปูเฮาครับได้ประมาณโลนึงครับเห็ดมันปู
มันปูเฮา แม่นจ้ะนี่เวิ้งเดียวเนาะ
แม่นครับ
บาลันสนองก็บ่ได้เคลียร์นะจ้ะเก็บเอาเท่าที่เห็นเนาะ
แม่นครับเปิดเอาแต่ม่อนที่
เห็นเหลืองๆก็จังเปิดเอาเนาะจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่า สองกระตานี่กับเพชรบดดินแล้วก็เป็นเห็ดละเห็ดองนกบานนี่เป็น
เห็ดองนกครับ
คลิปแรกของเฮาเนาะ
แม่นครับ
นี่คือรวมๆของ มื้อวันที่17 เนาะ 17 พฤษภาคม2568เนาะจ้ะ
วันที่ 17 ครับ แม่นครับ
ถือว่าหมานแบบอลังการงานสร้างเลยจ้ะมื้อนี้
มาสุดยอดเลยครับ
แม่นได้หาบได้ค้อนเมื่อบานแบบนักอึ้งตึงเลยล่ะจ้ะ
บ่คิดว่าสิมานปานนี้ครับ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ขึ้นมาพี่น้องก็เงียบแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าโซนนี้ บ่มีพี่น้องเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โซนนี้เข้ามามี2คนครับ
แล้วจังพ้อกันคลิปใหม่นะจ้ะ คลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า